ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Unpacking ครับ มาเล่นเกมชิลๆกันสักหน่อยดีกว่า ไปครับจัดห้อง ทำไมห้องกลับมาเล็กอีกแล้วล่ะจำได้ว่า part ที่แล้วเหมือนจะแต่งงานมีชุดผู้ชายชุดอะไรเต็มเลย รูปภาพขึ้นไป ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมห้องกลับมาเล็กแล้ว part นี้ ช่างมันเถอะครับ เรามา relax กับเกมนี้ชิลๆครับ Starfield นี่กินแรงตัดเยอะเหมือนกัน กว่าจะตัดกว่าจะอะไรเสร็จแต่ละ part แต่ละ part ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง แต่คนที่ได้ดูสนุกกัน หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับ Starfield บอกตรงๆว่าเกมยาวเกมน่าจะยาว ไกลเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นจบ ไหมหรือว่าจะเล่น นานขนาดไหนก็จะจบแต่ว่า พยายามจะเล่นให้จบนะครับ เราก็ต้องมาวายดาวกันบ้างนะครับพักผ่อนกันบ้าง พักกับเกมสบายๆอย่าง Unpacking เนี่ยแหละครับ เราก็มาจัดของวางของไปเรื่อยๆนะครับมันมีห้องอื่นอยู่นะครับบ้านนี้ วางของในห้องนี้เท่าที่จะวางได้ไปก่อน ไก่เต็มเลย ทุกคนวางของข้างเตียงกันอย่างนี้ไหมครับ ผมก็ชอบวางข้างเตียงอย่างนี้นะแต่ว่า ตอนนอนนี่เผลอเตะทุกรอบแน่นอน ได้มีของกลิ้งไปกลิ้งมาเต็มไปหมดแน่ ขนาดกำแพงผมยังเตะเลยครับข้างเตียง นะภาษาอะไรกับ แค่ ของที่อยู่ข้างๆ วางของไปเรื่อยๆ ไม่รู้ทำไมห้องกลับมาเล็กนะครับ แต่ว่า ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สำหรับคนคนนี้เขาก็ชีวิตเขาก็เดินต่อไปครับไม่ว่าเขาจะ ผ่านอะไรมาก็ตาม ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน อย่าไปนั่งคิดมากกับทุกๆอย่างนะครับ อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปบ้าง นะครับไปดูห้องอื่นกัน แต่ห้องน้ำใหญ่ใช้ได้ ทำไมห้องนอนดูเล็กเล็ก แก้วเก่าๆแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแปรงสีฟัน เนี่ยครับเหลืออันเดียวซะแล้วเกิดอะไรขึ้น เอาของไปวางนะครับ ห้องน้ำ ยกไว้แล้วกันมีดโกน นี่ไว้ข้างล่างนี่ครับ ยกไว้ข้างล่าง นี่ไว้ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือแชมพูอะไรบ้างนะครับแต่ว่าวางไว้ก่อน ผมไม่ใช่คนอยู่จริงเราก็ไม่รู้นะครับว่าจัดยังไงถึงจะดีจัดยังไงถึงจะเป๊ะ มันต้องอยู่กับซิสเต็มคนอยู่จริงๆครับ แต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันจริงๆ เอาไก่วางนี้แล้วกันครับเขาไม่ให้วางข้างเตียง ตัวเล็กไป ตัวใหญ่วางไว้อ่ะ นี่เข้าตู้ไปได้ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคน จะวางของวางยังไงกันยังไง จัดเท่าที่จัดได้ห้องนี้มีแค่2ห้องครับ นี่ไงน่าจะเลิกกันมาครับรูปคู่โดนปักหน้าเลยเห็นไหม เราขึ้นไปพินนี้อย่าเป็นได้ตู้แล้วครับ น่าจะเลิกกับแฟนหรือไม่ก็หย่านะครับ จาก part ที่แล้ว รอบที่แล้วห้องอยู่คู่เลย นี่ครับ การมันอยู่คนเดียวแล้ว ห้องนี้มันเคยรู้สึกใหญ่ขึ้นน่าจะย้ายกลับมาห้องตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่ครับ นะครับห้องต่อไปกัน สบายๆกันสักหน่อยครับ2013ครับ1ปีต่อจากตะกี้ ย้ายออกมาอีกรอบแล้ว น่าจะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้น่าจะเพิ่งเลิกเลยครับแล้วก็ ย้ายกลับไปอยู่บ้าน พ่อแม่ก่อนบ้านสมัยเด็กก่อน เพื่อตั้งตัวนะครับ พอตั้งตัวได้แล้วก็ย้ายออกครับ มาใช้ชีวิตคนเดียวเหมือนเดิม รอบนี้มีจากประเทศนู้นประเทศนี้เยอะแยะเลย หนังสือเล่มใหญ่ๆนี่ต้องเอาไว้ข้างล่างๆนะครับเพราะมันหนัก จอยังใช้2อันอยู่เลย เครื่องวีด้วยนะครับ เวลาทุกคนเป็นอย่างเงี้ยครับวางของเต็มแล้วถ้าเกิดมันวางแนวนอนได้วางจะเสียบไปข้างบนตรงนี้ไหมครับ ปกติผมก็ถ้าเกิดมันแนววางเลยผมก็เสียบโป๊ะเข้าไปเลย เต่านี่มากับเราทุกที่จริงๆ ครับหนังสือก็ เรียงกันไว้ เล่มใหญ่อยู่ข้างล่าง แผ่นเกมมาซุกไว้กับเครื่องเกมตรงนี้แล้วกันครับ เกมแผ่นหนังนะครับ ดูท่าทาง รีโมททีวีรีโมทเกมวี นี่ก็แผ่นหนังเหมือนกันโอเค เล่น DVD นะครับ อันนี้ออกมาก่อนแล้วกันเครื่องเล่นอยู่ชั้นนี้แล้วกันนะครับ ได้แฮะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเด็กสมัยนี้น่าจะไม่รู้ครับแต่คนสมัยก่อนนี่แผ่นดีวีดีเต็มบ้านแน่นอนครับ ผมก็เป็น แผ่นเต็มไปหมดเลย บางแผ่นก็เล่นไม่ได้ ดูแล้วไม่ยอมเก็บใส่กล่องคืน โยนไปโยนมาจะเป็นรอยหมดนะครับ แล้วก็เล่นไม่ได้ ก็ต้องขอให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ใหม่ อันนี้น่าจะเกมของ 3DS นะครับมากองไว้ตรงนี้ดีกว่า กองไว้กับเครื่องเกม ห้อยได้ไหมอันนี้ ห้อยไปตามกำแพงได้โอเค ยังเป็นหนังสืออยู่นะครับตรงนี้โอเคครับ นี่ก่อนดีกว่าไหม ซุกไปเลยครับกีตาร์ ผมก็ซุกครับไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่คนนี้น่าจะมีโอกาสได้เล่นนะครับคนในเกม ผมไม่เล่นหรอกครับ ซื้อมาทำไมไม่รู้เหมือนกัน ตะกร้านี้เอาไว้ใส่ผ้าในห้องน้ำไหม หลังนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ อ๋อทั้งนั้นตะกร้าตะกี้เอามาใส่ร่มใช่ไหม หน้าทางเข้าตรงนี้ ใส่ร่มเข้าไป เวลา กลับบ้านมาจะได้มีที่ใส่ร่มนะครับ ตุ๊กตาตัวใหญ่เกินไปไหม ไว้ที่ห้องนอนดีกว่า ห้องทำงานดีกว่า บ้านหลายห้องซะด้วย นะครับ unpack ห้องนี้ให้เสร็จก่อน ยังไว้ห้องทำงานเหมือนเดิมนะ ตุ๊กตา เห็นเกมนี้ก็รู้สึกเลยนะครับว่าคนคนนี้เขาพกตุ๊กตา ไว้ตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะครับ เป็นตุ๊กตาหมีที่อยู่หน้าเกมครับ อยู่ตั้งแต่ ยังเป็นเด็กเล็กๆเลย ถึงตรงนี้ ทุกคนมีไหมครับของที่ อยู่กับตัวมาตั้งแต่เด็กๆเลย จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ยอมทิ้งสักที ผมไม่อยู่อย่างครับ ใช้ยังไงใช้อยู่อย่างนั้นไม่ยอมทิ้งสักอย่างสักที ก็ต้องมีกันบ้างใช่ไหมครับของที่เรา ติดใจใช้แล้วก็ใช้มันอยู่อย่างนั้นแหละครับ ไม่ยอมจะทิ้งมันสักที ว่าใครจะว่ายังไง ผมอาจจะมีนะครับผมเป็นผ้าห่ม เน่าๆอันหนึ่งครับใช้มาตั้งแต่ อายุ โอ้ตั้งแต่เกิดแล้วมั้งครับ ยังไม่ทิ้งสักทีทุกวันนี้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันก็ยังอยู่กับผมอย่างนั้นต่อไป ทุกคนก็น่าจะมีคล้ายๆกันไหมครับ หลายๆคนน่าจะมีเหมือนกัน คนที่ไม่มีก็ไม่มีนะครับ Material Thing ครับแล้วแต่คนจริงๆเลย ของมาวางเรียงกันไว้ให้หมดนะครับ ขยะ เรียงกันไว้นะครับ เก้าอี้ครับ ใครเคยใช้แล้วมันได้ผลไหมครับ ใช้แล้ว ไม่รู้สึกว่ามันจะได้ผลเลย แปะเขาบอกแก้ปวดได้แก้ปวดได้ผมลองแปะดูก็ยังปวดเหมือนเดิม ไม่รู้เหมือนกันว่าผมใช้ผิดหรือว่า ยังไงแต่ว่าอาการปวดหลังนี่ไม่ใช่เรื่องตลก บอกแก้ปวดได้แต่มันแปะแล้วมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ผมก็ไม่รู้จะไปทำยังไงเหมือนกัน ครับห้องต่อไปห้องนอน โอ้ กว้างนะครับ ตู้กว้างแต่ว่า ชั้นด้อยลงเยอะเลยครับ กลายเป็นชั้นแบบพลาสติกซะแล้ว วางใต้หมอนได้ด้วย ย้ายไปเลยเกมนี้ แขวนไว้นะครับผ้า อะไรใส่เข้าไปข้างในได้ก็ใส่เข้าไปข้างในก่อนนะครับ อะไรใส่ไม่ได้แล้วก็พับวางไว้ก่อน แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงผมไม่พับหรอกนะครับผมก็วางกองๆไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็มีแรงเข้าไปเก็บเอง ถ้าเกิดไม่มีแรงเก็บก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละครับ มีรูปครอบครัว เด็กด้วย ไม่รู้คืนดีกับ น่าจะสามีนะครับ ที่ทะเลาะกันไปหรือยัง น่าจะทะเลาะกันมั้งครับไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ย้ายออกมา แล้วพอผ่านไปสักพักก็คืนดีกันก็เลยย้ายกลับอะไรประมาณนี้มั้งครับ เสื่อโยคะนี่ก็อยู่กับเราตลอดเลยนะครับมาอยู่มาหลาย บ้านแล้วย้ายมา 2-3 รอบก็ยังอยู่เหมือนเดิม เนี่ยครับตุ๊กตาของเกมนี้นะครับตัวนี้อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆเลย จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม น่าจะอยู่กับเราไปจนจบเกมแล้วไหมครับเนี่ย แฟชั่นผู้หญิงนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องพวกนี้ เสื้อผ้าในตู้ผมมีแต่เสื้อยืดกางเกงยีนนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เรามีชั้นรองเท้าแล้วนี่หว่า นี่เรามีชั้นรองเท้าแล้ว เราไม่ต้องวางรองเท้าบนพื้นแล้ว มันมี ไม้แขวนเสื้อแบบพลาสติกเพิ่มมาด้วยนะครับ ครับ เรายังอยู่กับกางเกงในอยู่เยอะเลย ชุดนอน วางไว้ครับ เรียบร้อย ชุดนอนใส่ลิ้นชักนี้ไว้แล้วกันนะ เรามี2ชุด ทุกคนพอไหมครับ ชุดนอน2ชุดเนี่ย ผมว่าไม่พอนะ เกงยีนหนีบไว้ดีกว่า ว่าชุดนอนนี่อย่างน้อยต้องมีครบวันอาทิตย์นึงครับ ถึงจะพอ กับการใส่ เป็นคนขี้เกียจซักขี้เกียจซักอยู่ก็นั่นแหละครับ ยาวๆ จะได้ไม่ต้องซักบ่อยๆนะครับ ยัดลงไปให้หมด ซ้อนกลับมาแล้วก็ยัดลงไป ยัดไม่ลงก็วางไว้ข้างนอกเลยครับ โอเค นี่ครับ ห้องต่อไป กระบองเพชร หนังสือนะครับ สมัยนี้หนังสือยังเยอะอย่างนี้ไหมเอ่ย คน ผมหนังสือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ ถ้าจะมีก็มีแต่หนังสือการ์ตูนแหละครับที่เยอะ เพราะสมัยก่อนน่าจะหนังสือเยอะเพราะสมัยนี้เราอยากรู้อะไรเราก็หาในอินเทอร์เน็ตเอานะครับ ไม่ต้องหาหนังสือแล้ว สมัยก่อนเขายังใช้หนังสือกันเยอะ ผมก็เลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสมัยนี้หนังสือ ยังเป็นส่วนหนึ่งของบ้านทุกๆคนอยู่หรือเปล่า สมุดโน้ตเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ iPad กับ Apple Pencil เขียนได้ใช่ไหมครับ น่าจะสบายๆกว่า ไม่ต้องใช้กระดาษบ่อยด้วย โอ้ ไอ้เครื่องนี้ ชอบดูนะครับ แต่บางทีก็รำคาญมันเหมือนกัน เสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก นี้กลับมาไว้ในห้องนอนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ยังใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเดิมอยู่ ดีเลย คอมพิวเตอร์นี่ใช้ ปกติทุกคนจะเปลี่ยนทุกๆกี่ปีครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าควรจะเปลี่ยนทุกกี่ปี แต่ของผมนะครับ ตอนที่ ใช้ไปแล้วเริ่มอยากเปลี่ยนแล้วมันอยู่ประมาณ2ปีอะครับ 2 ปีถึง3 ปีอะครับ จะเริ่มอยากเปลี่ยนคอมแล้ว จะใช้ช่วงนั้นมันจะมีของ รุ่นใหม่ๆออกพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มมีความอยากเปลี่ยนคอมขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่อะไรครับเนี่ย กองสายไฟรกๆนะครับ ทุกคนน่าจะมีคล้ายๆกันอยู่ ไอ้โมเด็ม Wi-Fi เนี่ยครับ ทุกคนเอาวางไว้บนโต๊ะหรือเอาวางไว้แบบซ่อนๆครับ มันก็จะมีคนที่แบบวางเอาไว้ซ่อนๆอย่างเงี้ยครับ สัญญาณมันถึงอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ แต่ว่า ก็อยู่แล้วแต่คนนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของโต๊ะได้เหมือนกัน บางคนก็ชอบวางให้มันเป็นส่วนหนึ่งของโต๊ะ บางคนก็ วางให้มันเป็นแค่ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ใช้ส่งอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาก็จะซ่อนๆเอาไว้ ก็ซ่อนๆเหมือนกันครับ ไม่ได้ ติดมันอะไรให้มันชัดเจนขนาดนั้น โอเคครับ รูปเยอะนะเรา คนที่อยู่พวกอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้มันติดรูปอย่างนี้ได้ไหมครับ ก็เห็นหลายๆที่เขาบอกห้ามเจาะกำแพงห้ามอะไรอย่างเงี้ยครับ ยากไหมเอ่ย โอเคครับ ของห้องต่อไป แก้ว ถ้าเกิดห้ามเจาะกำแพงห้ามอะไรพวกนี้มันก็น่าจะ ติดของโชว์บนกำแพงค่อนข้างยากนะครับ นี่อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ แมกเนต เป็นเลขนะครับ ที่รองแก้วใช่ไหมอันนี้ ใช่ วางซ้อนๆกันไว้ได้นะครับ นี่ที่วัด วางไว้ตรงนี้แล้วกัน วางไว้เป็นคู่ โชยุ ที่แรปอาหาร ที่บดอาหาร ที่กลิ้ง ที่ เรียกว่าอะไรดีครับ ที่บดอาหารเหรอ ลูกกลิ้งเหรอ มันเรียกว่าอะไรครับอันเนี้ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกมันว่าอะไรดี โอ้ แต่ว่ามีแก้ว4ใบแล้ว จานเล็กนะครับ จานใบใหญ่ก็มี รองอาหารครับ ชาม ถาด นี่กระดาษทิชชู่ที่ใช้ในห้องครัว แม่พิมพ์คุกกี้นะครับ หม้อเหรอ วางไว้ชั้นบนเลยไหม หม้อกระทะ ใส่ชามไปซ้อนๆกันไปครับ คุกกี้จา วางไว้บนตู้เย็นแล้วกันนะ ผ้าครับ แขวนเอาไว้ เขียงวางไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ ว่าล่ะ หัวใจ ไว้บอร์ดเอาไว้เขียนบนตู้เย็นนะครับ ก็แมกเนตแปะตู้เย็นเนี่ยครับ ผู้หญิงผู้ชายแล้วน่าจะมีลูกแล้ว โอเค 2 บวก 1 เท่ากับ 3 นะครับ ที่พอไหมเนี่ย วางแนวตั้งไหม เมื่อที่พอก็วางแนวนี้ไปซะเลยครับ จะเริ่มครอบครัวแล้วครับ 2 คนครับ 1 เป็น 3 คนตอนนี้ ครอบครัวแฮปปี้ครับ ก็ดีครับผม คนสมัยนี้เริ่มไม่อยากมีครอบครัวกันเยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเพราะสังคมด้วยแหละครับ pressure มันสูง ความกดดันมันสูงครับ แล้ว รุ่นใหม่หน่อยก็ ไม่ได้จะว่ารับความกดดันได้ต่ำนะครับ เพราะงานมัน ค่าสังคมมันต่างกันนะครับ เราไม่เห็นว่าทำงานหนักเพื่อที่จะได้ เงินเดือนมานิดๆหน่อยๆ พวกนี้มันรู้สึกไม่คุ้มค่าแล้วครับ นี่ไปไว้ในห้องน้ำไหม มีอันหนึ่งแล้วนี่หว่า ก็ไว้ตรงนี้แหละครับ ไปล้างมือที่นี่ด้วย ผมมองว่าอย่างนั้นนะ เด็กรุ่นใหม่มองว่าการไปทำงานทั้งวันนะครับ มันกับแลกกับเงินนิดๆหน่อยๆมันไม่คุ้ม เขาอยากใช้ชีวิตในแบบของเขากันนะครับ ผมก็อยากใช้ชีวิตในแบบของผมอยู่เหมือนกัน ทุกคนอยากใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะครับ ก็เลย เลือกที่จะ ทำอะไร ไปบ้าง ก็ ค่อยๆคุยกันได้ครับ เรื่องพวกนี้ อย่าให้มันใหญ่โตอะไร คุยกันได้ก็คุยกันครับ พอเป็นฝรั่งเลยต้องมีมีดครับ กาแฟ มีเครื่องชงด้วย เครื่องเทียนนี่มาวางบนโต๊ะเลยใช่ไหม ตามนี่เก็บไว้ข้างล่างได้ไหมครับ นี้ด้วยแล้วกัน ครับ เคลียร์ของแต่ละห้องแต่ละห้องให้มันครบๆต้องวางบนโต๊ะใช่ไหม เรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้ก็ใหญ่ขึ้นเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าดูจากสภาพไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าก็ยังเป็นของคนเดียวอยู่ โอ้ดูแลเอาบ้านได้ด้วยนี่นะ ตรงนี้ห้องรับแขกนะครับ เดินเข้ามาตรงไปเป็นห้องครัว ห้องทำงาน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนนะครับ เยี่ยมไปเลย Phoenix นะครับ Rise from the Dead น่าจะคืนดีกับคนที่เลิกกันไปแล้วได้แล้วครับ รู้ไปหาโซฟามาได้ทีหลังนะครับ โอเคครับผมต้องขออนุญาตพัก unpacking เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เกมนี้เหมือนเป็นเกม wind down เลยครับ ชิลๆ เล่นสบายๆไปครับ ไม่ต้องเครียดอะไรมาก เอาเป็นเกมไว้พักผ่อนสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ผมสักหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างสักหน่อยครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ